สวัสดีครับ วันนี้มาอยู่กับประวัติของราชาอัศวิน ซึ่งเป็นอีกตัวตนหนึ่ง ซึ่งตัวตนนี้ของเธอนั้นอยู่ในคลาสของ Lancer ฉายาของเธอคือราชาแห่งราชสีห์และเธอเป็นผู้ครอบครองหอก Rhongomynaid Lancer Artoria Pendragon ราชาอัศวินผู้ถือสมอแห่งสุดขอบโลก อีกหนึ่งตัวตนในอีกหนึ่งความเป็นไปได้ของราชาอัศวิน ผู้ถือครองสมอแห่งแสงที่ตรึงโลกแห่งความเป็นจริง ให้ซ่อนโลกแห่งภาพลวงตาเอาไว้ เพื่อปกป้องยุคสมัยของมนุษย์ปราการด่านสุดท้ายของมวลมนุษย์ นี่คือ Artoria Pendragon ในอีกความเป็นไปได้ในเส้นเวลาที่ตัวเธอนั้นเลือกจะละทิ้งดาบแห่งชัยชนะ และถือครองสมอแห่งสุดขอบโลก เป็นอาวุธหลักทำให้ร่างกายของเธอนั้นเติบโตได้อย่างคนปกติ แต่ถึงแม้เธอจะเลือกอาวุธที่แตกต่าง แต่จุดจบของตัวเธอและอาณาจักรปีเตนนั้นยังคงเหมือนเดิม ยังมีอีกตัวตนหนึ่งที่มีรูปลักษณ์นั้นเหมือนกับอาเธอเรียในความเป็นจริงนี้ นั่นก็คือเทพี Rhongomynaid ซึ่งแม้รูปร่างจะเหมือนกันอย่างกับแกะ แต่ที่มาของพวกเธอนั้นแตกต่างกันโดยสิ้นเชิง เทพี Rhongomynaid นั้นคืออาเธอเรียในเส้นเวลาที่เซอร์เบริเวียล้มเหลวในภารกิจที่จะต้องคืนดาบแห่งพันธสัญญาให้แก่เทพีแห่งทะเลสาบทำให้อาเธอเรียในเส้นเวลานี้ไม่สามารถตายได้ เธอจะทำการเดินทางเล่ร่อนอย่างไร้จุดหมาย โดยยังคงถือหอกแห่งแสง Rhongomynaid เอาไว้กับตัว และค่อยๆหลอมรวมเข้ากับมันจนเป็นวิญญาณเทพจริงๆไป รูปร่างของเธอนั้นคือรูปลักษณ์ของอาเธอเรียที่เติบโตอย่างที่ควรจะเป็น และด้วยการที่เธอถือ Rhongomynaid เป็นเวลานานทำให้ตัวตนของเธอใกล้เคียงกับวิญญาณเทพมาก เธอนั้นดูมีเหตุผลและใจเย็นมากขึ้นกว่าอาเธอเรียตามปกติ เธอนั้นรับรู้ถึงความสวยงามของโลก และพร้อมที่จะสู้ด้วยทุกอย่างที่เธอมีเคียงข้าง master เพื่อปกป้องความสวยงามเอาไว้ เธอปรากฏตัวครั้งแรกในฐานะ Servant ที่สามารถอัญเชิญและมีบทบาทครั้งแรกในบทจุดพลิกผันโซโลมอน มหาวิหารแห่งกาลเวลาฝนดวงดาว Solomon Grand Temple of Time The Rain of Star ส่วนเทพี Rhongomynaid นั้นมีบทบาทในจุดพลิกผันคาเมลอตแดนศักดิ์สิทธิ์แห่งอัศวินโต๊ะกลม ประกายแสงแห่งอากาเทลัมคาเมลอต Secret Realm of Round Table Shining Arcathelium ค่าสมรรถภาพพารามิเตอร์กำลัง Strength B ความทนทาน Endurance A ความคล่องแคล่ว Agility A Mana A Luck C สมบัติวีรชน Noble Phantasm ระดับ A บวกบวกความสามารถเฉพาะคลาส ต่อต้านเวทมนต์ Magic Resistance ระดับ B สามารถต่อต้านเวทที่มีคำร่าย 3 บทลงมา หรือเวทที่ระดับต่ำกว่านั้น ความสามารถเฉพาะตัว Class Skill ขับขี่ Riding ระดับ A สามารถขับขี่พาหนะได้อย่างดีเยี่ยม และสามารถขี่เหล่าสัตว์มายาต่างๆ ได้ ยกเว้นมังกร ความน่านับถือ Charisma ระดับ B ความน่านับถือระดับสูง ปลดปล่อยพลังเวท Mana Burst ระดับ A ความสามารถในการใช้พลังเวทโจมตีป้องกัน หรือเสริมพลังกาย โดยส่วนมากเธอจะใช้เสริมพลังกายอย่างมหาศาล พรประทานจากสุดขอบโลก Protection of World End ระดับ A หรือ EX ความสามารถที่ได้รับโดยอัตโนมัติจากการครอบครองสมอแห่งสุดขอบโลก นอกจากพลังเวทมานาและโชคลัก status ทุกอย่างจะเพิ่มขึ้นเมื่ออยู่ในการต่อสู้ สมบัติวีรชน Noble Phantasm Invisible Air เขตแดนของราชันแห่งสายลมประเภทต่อต้านบุคคลระดับ 4 เนื่องจากเธอไม่ต้องใช้มันในการซ่อนดาบของเธออีกต่อไป เธอจึงใช้มันประยุกต์ในการต่อสู้เช่นการโจมตีเป็นวงกว้าง หรือเพิ่มความเร็วและระยะในการพุ่ง เมื่อใช้ร่วมกับปลดปล่อยพลังเวท Mana Burst จะทำให้เธอเสริมพลังให้กับตัวเองได้เยอะมาก หอกศักดิ์สิทธิ์ปลดผนึกเจ้าจงถูกปลดปล่อยจากสุดปลายขอบฟ้า ผ่าสวรรค์และถักทอโลกา สมอแห่งพายุคมเขี้ยวทั้ง 13 จงทะลวง Rhongomynaid
空の彼方、大地の向こう。ソは世界の果てに立つ光のくさび。ロンゴ・ミニアノ。
Rhongomynaid หอกที่ส่องประกายณสุดขอบโลกประเภทต่อต้านป้อมปราการระดับ A บวกบวกหอกศักดิ์สิทธิ์ที่เป็นตัวแทนของสมอที่ตรึงโลกทั้งสองฝั่งไว้ให้สมดุลกัน ตัวจริงของมันคือเสาแสงที่คอยดึงโลกความเป็นจริงให้ปกคลุมโลกอีกด้านหนึ่งความลี้ลับเพื่อให้ยุคของมนุษย์ยังคงอยู่ หากไม่มีเสานี้ความเป็นจริงจะค่อยๆ หลุดหลวมและความลี้ลับจะค่อยๆ หลุดลอดออกมาทำให้เกิดยุคแห่งเทพนิยายอีกครั้ง ดังนั้น Artoria Pendragon ราชาคนสุดท้ายอยู่เป็นตัวแทนของจุดสิ้นสุดของยุคแห่งเทพเจ้าและจุดเริ่มต้นของยุคแห่งมนุษย์จึงครอบครองเงาของสมอแห่งแสงนี้ นั่นคือหอกศักดิ์สิทธิ์ Rhongomynaid Rhongomynaid นั้นมันถือเป็นศาสตราเทพ Divine Construct ที่มีพลังมหาศาลมากๆ นั่นทำให้มันเกือบไม่สามารถกลายเป็นสมบัติวีรชนได้จากภาชนะนั้นแทบจะรองรับพลังของมันไม่ไหว มันถือเป็นศาสตราเทพ แต่เหตุผลที่มันกลายเป็นสมบัติวีรชนได้ เนื่องจากมีการ 13 ผนึกโต๊ะกลม เพื่อจำกัดพลังของมันเอาไว้ แต่ถึงจะใส่ผนึกลงไป มันก็ยังมีพลังมหาศาลอยู่ดี การปลดปล่อยชื่อของมันต้องได้รับการปลดผนึกอย่างน้อยครึ่งหนึ่ง หากไม่สามารถทำตามเงื่อนไขได้ มันจะปลดปล่อยเพียงแค่เศษเสี้ยวพลังของมันเท่านั้น แต่หากสามารถทำทั้งประเภทและระดับของมันจะเปลี่ยนไปตามความสามารถเฉพาะ ก็ขอบคุณที่รับชมรับฟังมานะครับ ถ้าถูกใจก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ช่องของผมเอาไว้ด้วยแล้วกันนะครับ